วันนี้จะมาตึกมหานคร มาไทยเทสฮับคิวนะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่ ในทางเดินออกจากรถไฟฟ้าประตู 3ก็เข้ามาได้เลย นี่นะคะไทยเทสฮับที่เปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาชมร้าน ผัดไทยทะลุ ทะลุอะไรมั่ง ผัดไทยไฟทะลุ ใส่หมูย่างก็มีไม่มัน ปลาท่องโกบุรีรัมย์ มีชวบโอเลี้ยง โกโก้ ชา แล้วมีถึงตูดเป็ดย่างด้วย นี่นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเส้นลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้น ด้านนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ เนื้อชิ้นเนื้อลวกทั้งหลาย คอหมูพระราม 5มีอะไรบ้าง คอหมูย่าง คอหมูย่างล้วน คอหมูย่างทอดน้ำปลา เยอะแยะเลยค่ะ ข้าวหมูปิ้ง หมูปิ้ง หมูทอด ก้านผักชี โอ้ รายการอาหารเพียบ ขายพวกอะไรคะเนี่ย ไก่ย่างซอส พวกไก่ย่างทั้งหลายนะ ไก่ย่าง ซอสพริกเพอร์รี่ ไก่ย่างซอสพริก ไก่นึ่ง พวกไก่ ร้านนี้ส้มตำเนาะ
ใช่ค่ะ
ตำปลาร้าปูดอง ปลาร้า ขนมจีน
ใช่ค่ะ3 ใบนะ
พวกตำ ส้มตำทั้งหลายนะ ตำนัว ตำพวกนี้ จับ ก๋วยจับนายเอ็ก ก๋วยจับค่ะ ก๋วยจับมีชาม65ชามใหญ่90ซุปเลือดหมูก็มีนะคะ ไก่ดำตุ๋นยาจีน บุญเลิศ อาหารประเภทไหนเอ่ย พวกบะหมี่หมูย่างซีอิ๊ว บะหมี่หมูกรอบ บะหมี่ปู อ๋อ พวกบะหมี่ทั้งหลายนะคะ สุกี้เมาวลิก ร้านนี้สุกี้ สุกี้มีสุกี้อะไรบ้าง สุกี้น้ำแห้ง ไก่ สุกี้แห้งหมู สุกี้น้ำหรือแห้งกุ้งก็ได้ อันนี้เป็นร้านสุกี้นะคะ นี่ตัวอย่าง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาลิ้นเหล่าซา มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะเนี่ย
เส้นเล็กเส้นใหญ่เกี๊ยมสีมีจ้า
เส้น บะหมี่น้ำ บะหมี่แห้ง เป็นเกี๊ยวปลา เป็น
บะหมี่แห้งก็อร่อยค่ะ
ลูกชิ้นปลาเนาะ
แห้งซอสโสดค่ะ
26 26 26ก็ประเภท พวกเนื้อทั้งหลายนะคะ ข้าวอบเนื้อซี่โครงโกเบ บรรยากาศในร้านอาหาร อันนี้เป็นอีกตรงนี้เป็นป้าหงขนมไทยนะคะ มีพวก ขนม ไทยทั้งหลาย ขนมไทยต่างๆ